วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับโกดังสินค้าจีนค่ะ ที่เขายกทั้งอาณาจักรของเมืองอี้อูมาไว้ที่กรุงเทพบ้านเราแล้วค่ะ วันนี้เมเม่จะไปรู้จักกับเจ้าของโครงการกันตามเมเม่มาเลยค่ะ ตามเข้ามาในโกดังสินค้ากันเลยค่ะ อาเฉินไหนวันนี้พามาเจอใคร
พามาเจอที่โกดัง
นี่
一点就是要这个，就是要这个效果。这一条我们都是家电的样品，空间开发。
อ่ะ โอเค ก็คือแนวนี้ทั้งหมดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านทั้งหมดนะคะอ่ะ
เข้าไปดูไหมคะ
เข้าไปดูก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเมเม่อยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นล็อกล็อกล็อกอะทำไมเขาถึงเป็นห้องห้องล็อกล็อกแบบนี้
那如果我可以加直播的，我会把中间这个让开。那直播的人他要卖控板，卖这个什么绞肉机，卖皂，他都可以。他是就直接在这一间就可以播了。它相当于都是标准的直播间，
โอเค 明白โอเค โอเคบางทีเขาทำเป็นล็อกค่ะ
有。
แล้วก็เอาทุกๆผู้ประกอบการเข้ามาไว้ในโกดังสินค้าจีนตรงนี้ แล้วก็แบ่งห้องว่าใครขายอะไรสินค้าแต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกัน แต่แค่แบ่งโซนไว้ว่าตรงนี้คือโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ตรงนี้คืออันนี้นะ และในร้านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ บรรยากาศในร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เพราะเขาเนี่ยทำออกมาเพื่อจะมีชั้นเพื่อจะวางสินค้า แล้วก็ให้คนไลฟ์สด หรือว่าให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยมาที่หน้าร้านแล้วสามารถไลฟ์สดได้ทันทีเลย พร้อมที่จะขายทันที คือพวกนี้มันจะเป็นเตาไฟฟ้าที่ทุกบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยมีใช้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำสุกี้ก็ดีจะทำหมูกระทะก็ดี บอกว่าสินค้าพวกนี้ขายดีมากในตลาดเมืองไทย
对，
ความต้องการเยอะ
所以我们这个时候的
ตอนนี้สินค้าตัวนี้ มันเป็นเครื่องทำน้ำผลไม้ เป็นเครื่องทำน้ำพวกอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำเต้าหู้ก็ดีน้ำผลไม้ต่างๆก็ดี ซึ่งเอาไปทำคลิปแล้วสร้างรายได้บน TikTok เป็น content creator สร้างรายได้เยอะแยะเลยนะ แล้วสินค้าพวกนี้จากที่เมดูแล้วเนี่ยแบบ คุณภาพมันดีอ่ะ มันไม่ได้งองแกงกะโหลกกะลานะ เนี่ยตรงปุ่มนี้เป็นปุ่มดิจิตอลนะ นี่โถแก้ว เจ็บ
这个是直接打了就可以喝的吧？
โถแก้ว นะคะ
อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ก็คือเวลาเรากินน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
เครื่องทำน้ำเต้าหู้ ใช่
ตักเสร็จแล้วก็กินได้เลยร้อนเลย
ใช่รู้ได้ป่ะเครื่องทำเครื่องดื่ม เครื่องบดอาหารนะคะ เครื่องปั่นผลไม้ไร้กากก็คือของที่จะใช้ในห้องครัวเนี่ยในที่นี้มีให้หมดเลยวันนี้จะต้องรีวิวกันประมาณ10 EP อะค่ะคนผู้ชมค่ะเพราะไม่งั้นรีวิวไม่หมดมันเยอะจัดจริงๆอุ้ยแต่วันนี้ฉันชอบก็ตรงนี้เลยเครื่องปั่นผลไม้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะเป็นสินค้าขายดีติดอันดับ top chart ของ Lazada Shopee เอาไว้ทำ flash sale ได้อะไรได้นะ ไม่ต้องไปหาสินค้าไกลถึงเมืองจีนแล้ว One Stop Service ครบจบในที่เดียวเลยนะคะใครสนใจอยากรับไปขาย อยากมาไลฟ์สด อยากจะสร้างรายได้ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ติดต่อเมเม่มาได้